การจะปู
ฮัลโหล
จ้า ปูนมัสการเจ้าค่ะ
ได้ยินบ่
ชัดเจนเจ้าค่ะ ชัดเจน ปูได้ยินบ่ปู
ได้ยินอยู่นี่ก็ชัดเจนด้วยกัน
จ้า
ได้ยินอยู่
ค่ะ ค่ะ เป็นจังไดอยู่ดีสำบายเนาะ
เออก็อยู่ดีสบายหน่อยนึง
เป็นจังไดจ้าอาการ
อันมันปวดขา
โอ้
ขาบวม
จ้า
โรคขาใหม่
จ้ามื้อนี้จอมือจอเว้นแล้วเนาะสิมานำโค้งสุดท้ายได้บาดนี้
ผมก็ไทยกับตัวโค้งแล้ว
อันเลขของผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้า
เลขผู้ใหญ่ดีเพิ่นนี่เพิ่นว่าให้ตัดให้ครบเลยเพิ่นว่าซั่นเด้
อืม
มาแต่ว่าครบเนาะตัดทั้งหลังเนาะทั้งหน้าบ่ตัดนะ
จ้า
ก็เลยออกตัวห้องบ่ตัด
คือ
เอฟซีเพิ่นก็เลยบ่เอาตัวนั้น
จ้าภายใน690นี่ให้ตัดเล่นเลยแม่นบ่จ้าปู่
แม่นตัดเลยคันตัดให้ก็คือ69
จ้า
60
จ้า
90
จ้าเลขก็มีแค่นี้
แม่น
กับ80ที่เพิ่นให้มาเนาะตัวหนึ่งเนาะคือเพิ่นตัด3ตัวนี้ออก
เลขล่างเลขสองตัวเรา
อืมจ้าค่ะ แล้วของปู่เป็นจังไดของปู่โค้งสุดท้ายนี่
อันนี้ก็ตัวนี้ก็คือเขาแล้วก็เด่น0กับ3 5นี่ก็วิ่งหา
อืมอันเลขเด่นมีเลขเด่นก็มี3ตัวคือเก่ามี0มี3มี5เนาะ
แม่น
วิ่งก็ไปที่5บนล่าง
แม่นแต่บ่ได้จับบนทั้งสามตัวเลยจับบ่จับสองตัว
อืม
ก็มาลัดเอาแต่ตัวจะได้ตามตัว
จ้า
เที่ยวมันค่อยออกนะเที่ยวมันค่อยออกสินะ
จ้าปู่
ในตัว53คือเก่าเนี่ย
53
จ้ะกับ56 59นั่นเดียว
56 59คือเก่ามันโค้งสุดท้ายเฮ็ดจังได๋ก็ได้ตัวเก่าแม่นบ่ปู่
แม่นมันไม่เรียกตัวเก่าเด้จังไดมันแบบนี้เด้ตามสูตรของเดียว
อืมแต่ว่าเลข3ตัวก็611กับ068คือเก่าแม่นบ่ปู่
แม่นนั่นนี่เอา611นี่เอาออกมาเด้อ6116นี่ออกมาแน่
จ้าตัดเล่นนำแน่6116 11สิแม่นบ่จ้า
นั่นล่ะบ่หลายตัว
อืมจอบเบิ่ง
เออถ้าไปจัดเบิ่งก็ได้
จ้า
มันมักตัวมันก็บ่ค่อยมาดอกคันตัวดอกมันมาแล้วเด็ดตะเลียน
จ้าแต่ว่า
ประมาณที่นึงเฮาหลงเอาเรื่องมันก็หลงมาปุ๊บที่นึงสินะ
ค่ะปู่
แล้วเลขตะเลียนมันจะเข้ามาบ่อย
จ้ากะให้จับตาเลขผู้ใหญ่ใจดีนำเด้อเนาะปู่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเลขเพิ่นก็เดินดีอยู่เด้อเลขก็บ่ถึงกับว่าหลายหางสามตัวเม็ดเดียวน่ะเพิ่นแยกให้ซื่อๆเนาะ
แม่นแยกให้ซื้อตัดเป็นสองตัวให้ซื้อ
อืมเพราะว่างวดบางหันมัน6อีหยังก็เพิ่นตัดให้ตั้ง67เพิ่นว่าตัด63ให้เนาะ
บ่ตัด63ให้อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าเอาตั้งตัดตามหางเลยอาจารย์เนี่ย
งวดวันให้เพิ่นให้637ฮู้จังไดนี่ล่ะเนาะฮู้367นี่ล่ะ
3 367 367 เอามาตั้ง67
367 แม่นแต่ แม่นเพิ่นตัดแต่67แต่ว่ามันสะออก36เลขเพิ่นก็ถือว่าอันนี้อยู่แต่ว่าเพิ่นตัดบ่เบิด
แต่บ่เบิดวันนี้เพิ่นเลยว่าเอาให้เบิดเลยอาจารย์เลยนี้ มันเป็นของบ่แน่นอนแล้ววะ
ตัดหน้าตัดหลังเล่นนำ
เอามักตัวนี้มันออกนั่นแล้ววะ
แม่นอยู่จ้ะปู่
เอาแบบว่าครบวงจรเลยแล้ววะเอาครบเลย
จ้ะแต่ว่าก็
เนี่ย
ให้จอบเบิ่งเนาะแนวทางก็ได้
เลยจับเลยว่า ก็จะบ่60
จ้ะ
69 90แล้ววะ
แต่ว่าเลขล่างเราก็80นั่นน่ะเนาะเราให้มาเนาะเพราะว่าเราให้ แค่สองหางเนาะ690กับ80แค่นั้น
แม่น
ก็ถือว่าบ่หลายดอก
เรียกเลขตามตัว นี่
จ้ะจ้ะ แต่ว่าเก้ามันสิมาอีกอยู่เด้ปู่แต่สิเก้าหยังเท่านั้นล่ะคิดว่างวดนี้เก้าสิมาเด้ แต่มันสิเก้าหยัง
โอ้โหแต่ว่าตัวเก่าเลขสามตัวเลขสองตัวในของ สูตรของปูนี่ก็มันก็มีเก้าหาอยู่รัดไปเยอะ
จ้ะกะระมัด
อันมาก็มาเก้าหา
จ้ะ กะบ่ฝันหยังเลยติปู่งวดนี้เข้าพรรษาบ่ฝันมาหยังเลยติ
มันสั่นอยู่มันจำบ่ได้เพราะหยังเฮานอนหลับๆตื่นๆเด้
นอนบ่สนิทว่าเถอะปู่
บ่สนิทมันเป็น เฮาบ่สำบายมันฝันแบบบ่ได้ช่วงบ่จำบ่ได้บ่โตๆจังซี้นะ
แม่นอยู่ดอกจ้ะคันคนบ่มีแฮงเนาะบ่ค่อยอันนี้ก็บ่
เฮามีแฮงมันจำได้ทุกโต
ฝันบ่หยัง จ้ะ ก็ให้หายไว้
อันนี้จำบ่ได้จะไปต้องหาหลังจะจังไดก็เลย เอาเว้าดีกว่านะ
จ้าแต่ว่าก็นั่นล่ะเนาะเฮาตามสูตรไปเนาะกับเลขผู้ใหญ่ใจดีอย่าทิ้งอย่าปาเป็นเด็ดขาดจับตาดีๆ
แม่นนำมางวดอีกเนาะ
จ้าแม่นอีหลีเพราะว่าเลขเพิ่นนี่โอ้สามตัวแตกก็ให้เห็นแล้วเด้
เอามาสามตัวมาสองตัวเลยนั่นบ่
แม่นจ้าสามตัวก็แตกมาแล้วเนาะที่เพิ่นให้ช่วงนั้น พิจารณาเบิ่งก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดล่ะแต่ว่าก็ให้ฟ้าวไปจับไว้ ซื้อยากเดี๋ยวนี้น่ะ ตัวใดก็ว่าซื้อบ่ได้
แม่นเลขหลักเก้า
จ้า
เอาแล้วเป็ดหายากมันจับยาก
ค่ะปู่ค่ะปู่เอาก็ให้ปู่สุขภาพแข็งแรงเด้อหายไวๆ
อ่า
จ้าจ้าให้ศีลให้พร FC แฟนช่องผู้เพิ่นจอบโค้งสุดท้ายในปู่
ก็อวยพรให้ที่ทุกผู้ทุกคนเด้อมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ไปไสมาไสระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บมันหลาย รักษาสุขภาพให้ดี งวดนี้ก็ลงใหม่เลยเด้อ
จ้า
สองตัวสามตัวลงให้ครบไปแล้ว
จ้า
มักตัวชอบตัวใดจะไปจัดไปเอาเด้อ
จ้าจ้าปู่
พิจารณาให้ดี
ค่ะ
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้
สาธุนมัสการจ้าปู่
อ เจริญพร
ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนเนาะค่ะ ตัวเลขจากผู้ใหญ่ใจดีโค้งสุดท้ายบ่เปลี่ยนแปลงจ้ะ ยัง 690 แต่ว่าเพิ่นให้ตัดเลนคือ 69 90 และ 60 เนาะค่ะ ต่องวดน่ะเพิ่นให้มา 690 กับ 80 80 นี่เพิ่นว่าล่างจ้ะ กะจะประมาณนี้สำหรับโค้งสุดท้ายผู้ใหญ่ใจดี แล้วกะจะให้เบิ่งเลขโค้งสุดท้ายของปู่ลึกลับ ของปู่นี่ยังคงเก่าเนาะค่ะ ยังบ่เปลี่ยนแปลงจ้ะ โค้งสุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมเนาะค่ะ กับเลขผู้ใหญ่ใจดีจ้ะ สำหรับเลขปู่ลึกลับบุรีรัมย์ก็ยังคงเดิม เด่นบนล่างไปที่ 0 3 5 วิ่ง 5 ตัวเดียวโคโลเนาะค่ะ วิ่งบนล่างก็ยังคือเก่าคือ 53 56 59 สามตัวก็ 611 แล้วก็ 068 จ้า เลขผู้ใหญ่ใจดีก็สังเกตดีๆเด้อค่ะ งวดว่างหัน 367 เพิ่นตัดให้ต้อง 67 แต่มันไปออกตัวหน้าคือ 36 ก็ให้ตัดเลนเอา ก็ยังคงเดิมแต่เพิ่นจับวินในนี่ล่ะค่ะให้เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดมักเลขผู้ใหญ่ใจดีก็จัด สำหรับผู้ใดมักเลขปู่ลึกลับก็จัดจ้ะ ย้ำเหมือนเดิม แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ สูตรหวยคำนวณ สาวบ้านนากะนำมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางจ้ะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอให้เอฟซีสุขคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ